สบาดีพี่น้องเมื่อสมุทรสุนคนหรือฟังลาวหรือฟังไทยแือต่างประเทศสบาสดีพี่น้องพี่น้องมันนี้คุณพ่อคุณพ่อกำลังสมใจคือเกาเนอะพี่น้องพี่น้องมันนี้คุณพ่อคุณพ่อกน้องสนใจแต่เศร้าเลยพี่น้องน้องใจก็ไปหาเห็ดเด้อพี่น้องไปนาไปหาเห็ดอยู่โรงงานเวียดพี่น้องที่เขาผลิตมันต้นพี่น้องเห็ดมันต้นเห็ดมันเห็ดขี้มันต้นพี่น้องไปเบิ่งกก็เล่นนาะพี่น้องมันจะหน้าตาบไดพี่น้องบางทีพี่น้องอ่านอะไรคนก็ยังบบเห็นเนานพี่น้องไปน้องใจจพาดูพี่น้อง พี่น้องเรนพี่น้องน้องไปอยู่พุ่นพี่น้องนี่ครีมต้นพี่น้องครีมต้นนั่นนี่พี่น้องมันเป็นคีมดินนี่พี่น้องนี่มันนี่ตั้งใจอะไรจืดคาตะกองพี่น้องนี่เด้นี่พี่น้องคีมต้นนั่นนี่พี่น้องนี่เห็นนะมไลายเลยพี่น้องไลยเติบพี่น้องนั่นในโรงงานใหญ่พี่น้องพี่น้องเห็นปะเราสนใจกับเข้าในโรงงานใหญ่เลยพี่น้องขันเข้าก็ไกลเนาะวู้ยรถลาเต็มพี่น้องบรีโคลคายมันต้นนี่พี่น้องนี่เห็ดมันนี่นี่กันน้องแดนพี่น้อง สวัสดีเล่นสวัสดีสวัสดีเล่นสวัสดีสวัสดีเนาะไปกับเรียนใครเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งเห็ด่อไปเคยมานีพี่น้องเห็ดแต่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกันเห็นจะหน่อยเบิ้งอีกหน่อยนี่นี่พี่น้องเนาะนี่ก็ไล่เติบพี่น้องน้องใบวุ่นพี่น้องกับน้องตีน้องแอนนี่นี่น้องเล่นเก้งพี่น้องเก่งเก้งไปไหมาน้องใบเนาะไปพี่น้องเราไปดูมันแล้วมันเกิดมันเกิดแบบไรพี่น้องไป พี่น้องอะไรๆคนยังผู้เนาะแต่น้องใจกระหู้แล้วแต่โดนแล้วพี่น้องบางทีกันเตื้องหน้ามันก็ไม่นี่พี่น้องนี่นะเมนได้พี่น้องก็แบบพี่น้องให้แบบนี้น้องใจเตึกเครื่องใหม่ๆเลยพี่น้องนี่อืมลองเลยนะพี่น้องขี่หลายพี่น้องนี่ขี่แบบเพื่อนเลยพี่น้องนั่งยุบุ้นก็ขี่มันพี่น้องเห็นคนืนยุบุ้นนะนั่นพี่น้องทำงานเบียดเฮาพี่น้องอ่างกระนองพี่น้องแบบเขาใส่ น้องใหญ่พี่น้องน้องขี้มันต้นอะไรพี่น้องกันตบนะเม่นได้พี่น้องบางทีก็มียังกับรู้พี่น้องจูนนั่นน่ะนะทอดเปน้องเอ้ยไล่ลี่คนหาพี่น้องนังนังก็ขคนยางไปพี่น้องเขวานี่หลังจากกับไปซาแักนิดหน่อยพี่น้องว่ามีเห็ดในเดียวพอวิ่งอยู่พี่น้องน้องฮะเรล่าฮะนั่นน่ะนะไปหาคนณพึ่งมายเป็นน้อง ตายเลยคนพี auf, ่น้องคันเวลามันมันเกิดไม่พี่น้องมันน้อยๆพี่น้องมันเกิดไม่น่ะมันจุ๊มๆน้อยๆพี่น้องงามๆนี่ถ้ามันเกิดแล้วมันเกิดแบบมันลุกเลยพี่น้องก็มันเกิดแบบน้องใจจับตีนี้พี่น้องเห็นอันนี้นะกินอนี่พี่น้องเอ้ยชูตายก็เจอของแท้พี่น้องนี่พี่น้องเด้อพี่น้องบางทีมัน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 ได้ยูน่เขาขาวนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องนี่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 พี่น้องนี่นี่มันจมพี่น้องนี่มันเพิ่งเกิดเไอพี่น้องนี่ดิแสบเยอะพี่น้องกินนะนี่เอาเลยเนาะพี่น้องมาดำด้วยพี่น้องนี่นี่ด้วพี่น้องมาใส่ถุงเรานี่เราเรียนก็ใส่ถุงนึงลอยมีสาเลยพี่น้องเพื่องเราเฮ็ดแบบนี้เราพี่หน่องเราเราเราห้ามอ่านเด้พี่หน่องจุ่มๆเน่อยดอ กันเราโชคดีเราเห็นมันพี่น้องเราเห็นมัมีแบบนี้นี่นี่นี่เพ้อพี่น้องนี่ทำถึงมือถือใจพี่น้องนี่นี่เขาเอาแล้วนี่พี่น้องเขาเอาแล้วแบบนี้เขายังบ่เห็นนี่นี่สองรูปพี่น้องมันอยู่นะแบบนี้แหละแสบพี่น้องนี่ก็ะแทบยุบพี่น้องเอาน้องเล่นไปด้ปุ่นน้องไปก็บอเอาย่เนี่ยบริถายเาพี่น้อง เสียงมันดังพ่อพี่น้องเขาเห็ดนะพี่น้องนะนี่อะไรพี่น้องป้ามันเกิดลงไปลงลแปลงยังนั่นอยู่พี่น้องนะหลายพี่ท้ายทีพี่น้องกีอมันต้นนี่คี่มันตน้น,น,ตนพี่น้องพอแห้งพี่น้องกนะทั่วโลกเลยพี่น้องเขาบคายอยู่นี่พี่น้องมันร้ายแหละไปไปดังนะพระเอกของเรา ฮะไม่อย่างนั้นไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องไปไปไปหายต่อไปอย่พุทนนี่พี่น้องไปพี่น้องเฮนี่แหละพี่น้อง น้องใบก็ยุบุญพี่น้องบุนงเฮนก็นได้นองพี่น้องเนาะนี่ของแท้พี่น้องนี่ลูกมันได้พี่น้องนี่นี่มันพี่น้องอ้ววันนี้ก็มัน,น,มนหาแบบนี้พี่น้องเพราเราไปตำรังเด้พี่น้องก็เอามาแล้ว, <c oughs> ลวปะนี่ปะทาน้องเลนโอ้ย มาเรีนมาเอานี่นะเราก็เอาตะกรสอบมันในมันก็ลบคือกันในพี่น้องมันลบแบบเขาเอามาแล้วนี่นี่เด้มันอนะ่ะนี่น้องจะได้ไปในยังเ่เบนอีกพี่น้องนี่อาหารตอนเช้าเลยพี่น้องอันนี้นะกินตอนเช้าแหละน,นี่พี่หน่องอะไรเติบเยอะเด้พี่น้องเลีนเรีน นี่โอ๊ยน้อเล่นบ่อลงเขาก็ลงเองไปลองไปไปเล่วนี่ครับนายท่านโอ้ยเกิลมไปลองหาต่อไปเห็น้องเรีนเทาลบกล่องตลอดไปเข้าเน้่เรียอ่ะเอ็นแล้วว่าพี่น้องเฮ็ดหรออว่าเลีนเล่นว่าพี่น้องเฮ็ด มาไหมพี่น้องเฮ็ดยิ้มใส่บอกเลยยิ้มนะครบผมยังบูบบผมยังเอาใส่กระสอบนะเออปาดมอเลนเลนนี่เก่งได้พี่น้องเรานะเราไปหาเฮ็ดกับเอือยเราตลอดเด้พี่น้องก็น้องใบนี่แหละพี่น้องไปไป ใจกับปิดก็ลงเลยพี่น้องเดิพอไลฟ์พวกคลิปเดี๋ยวมันลง่ไรพี่น้องอะไรพี่น้องไอ้ใก็ได้นะสองเลยน้องนางยั้พี่น้องเองน้องใบชักจะใส่พี่น้องพี่น้องใจก็ขอปิดคลิปเลยด้อพี่น้องเพราะเจ็ดวิเลพี่น้องเดี๋ยวมันลง่ไรพี่น้องเด้อเอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องใจก็ขอลาแค่นี้ก็น้องพี่น้องเนาะมาพบมาพบคลิปหน้าเด้อพี่น้องก็น้องโดยพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องมื่อสมุทรสุขคนเด้อ สำหรับคลิปนี้น้องใจขอลาไปก่อนเด้อสไปดี้บ๊ายบาย,บายเอ้าก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซองน้องสนใจเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องใจได้เก็คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องใจก็ลืมเด้อพี่น้องเอ้าสวัสดีบรรทุน,นพี่น้องเนอะบรรทุน,นบรรทุน